ดูไปซาวยาวๆไปทุกคน แล้วใดๆวันนี้มี เอ่อ ใครจำได้เพื่อนปายอ่ะ เพื่อนนุกเพื่อนปายอ่ะ น้องมิวอะค่ะ ที่น้องเคยเป็น backstage ไหม อืม มาช่วยช่วยน้องปาย แล้วน้องเขาออกไปเขามีครอบครัวแล้วเขาแต่งงานเขามีลูกแล้ว วันนี้ลูกเขาก็มาด้วย ลูกเขาก็มาดูมาดูน้องปาย ลูกกับเมีย แต่ใดๆเหมือนกับว่าเขาเลิกกันแล้วนะ อืมเขาเลิกกันแล้ว ลูกสาวเขาก็น่ารัก เอ็นดูไปปายไปอุ้ม จะเรียกว่าลูกตัวเองก็ได้นะ เพราะแบบเพื่อนรุ่นเดียวกันไงเนาะอืม เพื่อนรุ่นเดียวกัน ดูน่ารักเชียว แล้วน้องเขาก็เล่นกับปาย เออเขายอมให้อุ้มเนาะ ไม่ร้องไม่งอแงไม่อะไรเลยอะ ยอมให้อุ้มโดยดีอะ น่ารักจังแย่งไมค์พี่ปายด้วย เอ็นดูอะ เออปายเข้ากับเด็กได้ดีมากเลย <laughs> น่ารัก อยู่กับเด็กแล้วน่ารัก
สวัสดีครับ อ๋อไอ้บักช่าง
มือมือเบียดใหม่เรียกมาแทนปาสัน
อ๋อ วันนี้มาช้าไง
ใช่ครับ
วันนี้มาช้านะ
ทักทักหาบอกเอ้าอยู่ไหนแล้ว โอ้ไอ้ยังบ่ออกจากบ้านเลยมัน
โอ้ เป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกยังไงที่ พี่ฟุกไอ้น้ำมารอเราวันนี้ครับ
ถามว่า
อะ
รอรอกี่ชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง
<laughs> มาตรฐานสากลระดับโลก เพราะว่าเราอยู่ในเขาเรียกว่า ในการ คล้ายๆมันคล้ายๆเป็นโดม แบบในงานพิธีต่างๆอะเราต้องเล่นจังหวะแบบซอฟต์ๆหน่อย ยิ่งได้ยิน ยิ่งปวดใจ คิดอะไรอยู่ถึงได้พูดมาพอสักทีพอเถอะนะ จะบอกทำไมว่ายังรักกัน ก็ปากมันไม่เหมือนใจ พูดไปมันก็เท่านั้นจะซ้ำเติมกัน ไปถึงไหน อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเอาอยู่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ เธอหากว่ายังรักก็กลับมา ฉันก็เลยจำได้ไหม จะคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป โปรดรู้ว่ามันไม่จริง เมื่อหมดใจต้องตัดใจหรือแค่เสียดายหรือแค่หวังดีคำว่ารักในวันนี้จะบอกอีกทีก็ไม่สำคัญ ก็ปากมันไม่เหมือนใจ พูดไปมันก็เท่านั้นจะซ้ำเติมกัน อีกได้ไหมช่วยกัน จะบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเอาอยู่แล้วฉันเข้าใจ ว่า เธอหากว่ายังรักก็กลับมาทิ้งเขาเลยทำได้ไหม เธอคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ว่ารู้ว่ามันไม่จริง คนอย่างฉัน ก็แค่ คนที่ชาย ถูกทิ้ง ไอ้ท่อนเมื่อกี้หายออกไปจากหัวพี่ไปได้ยังไงไม่รู้ช้าง พูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเขา
เสียงไม่มีแล้วสอดแจ้ง
อยู่แล้วฉันเข้าใจ โอ้เธอหากว่ายังรัก หากว่ายังรักไม่อยากฟัง ฉันเข้า โปรดรู้ว่ามันไม่จริง ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม จะคิดว่าดีหรือเปล่าอย่าพูดไป โปรดรู้ว่ามันไม่จริง เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย มองเห็นแล้วว่าเขาจะเอามาให้เราเซ็น อะ เมื่อหมดใจ ต้องตัดใจ หรือแค่เสียดายหรือแค่หวังดี ว่าไงลูกไอวามานี่ลูกมา อยากฟังเพลงอะไรลูกมา แป๊บนึงนะต้องทำความคุ้นชินก่อน มา รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และทางในฟาร์มเราเห็นฝูงเป็ด E I E I O ตรงนั้นก็กาบกาบ E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม และทางในฟาร์มเราเห็นฝูงหมู ตรงนั้นก็อูดอูดตรงนี้ก็อูดอูด เอาก็สิเคลียร์กันหนอ